ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม vayutum นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการย่อรูปแบบ USM นะครับ คือการย่อรูป โดยไม่สูญเสีย ความคมชัดนะครับเราเริ่มกันก่อนนะครับ ส่วนมากคนก็จะไปจาก Lightroom นะครับ ผมจะเอารูปนี้เป็นรูปตัวแบบนะครับ ผม เปิดจาก Lightroom เลยก็ได้ หรือว่าจะเปิดจาก Photoshop เลยก็ได้นะครับ เราจะใช้ Photoshop ในการ ย่อนะครับ แบบUSM นะครับ คลิกขวาไปครับ Edit แล้วก็ Edit to Photoshop ด้วย Ctrl E ก็ได้นะครับ เราทีนี้พอเรามาสู่เข้าสู่ Photoshop เราจะทำเป็น Action ไว้นะครับ อย่างแรกเราดูก่อนนะครับว่ารูปนี้ ดู Image Size ก่อนกล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็น 16 ล้านพิกเซลนะครับ 4,900 คูณ 3,500 3,200 เราจะย่อทีละ 500 พิกเซลนะครับ ก็จะมาย่อให้เหลือ 4,500 4,000 3,500 3,000 2,500 แล้วก็ 2,048 2,048 ถ้าที่ผมศึกษามามันเป็นความ ละเอียดสูงสุด ที่ Facebook จะยอมรับนะครับ เรามาทำ action กันนะครับเนี่ยแต่ผมมีแล้วก็ action ถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปที่ Windows นี่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือก action นะครับ มี 6,000 5,000 5,500 ผมทำไว้เผื่อเยอะเลยครับ ถ้าสมมุติ 6,000 กับพิกเซล ผมก็เลือก 6,000 เลือกอันที่ต่ำกว่าครับแต่อันนี้ที่ผมบอกไปมัน 4,000 กว่าพิกเซลนะครับ แล้วก็มาเริ่มทำที่ 4,500 นะครับ กดตรงนี้นะครับLC คือรูปแนวนอนนะครับ แป๊บหนึ่งผมขอย่อรูปก่อน เป็น 16:9 เป็นไซส์โปรดผมเลย ผมชอบย่อ 16:9 ผมว่ามันดูเต็มจอแล้วมันอร่อยดี ทีนี้ก็มาทำตรง LC คือแนวนอนนะครับ Landscape 4,500 บวกบวกบวก Record นะครับ อย่างแรกก็มาทำ image size เลือกเป็นพิกเซลนะครับ จาก 4,900 ก็ปัดเศษง่ายก็เหลือ 4,500 นะครับ โอเคแล้วทีนี้ก็มาฟิลเตอร์นะครับ Sharpen นะครับ Unsharp Mask นะครับ เลือกที่ amount ไปที่ 200% นะครับ Radius 0.1 นะครับไอล่างเนี่ยอะไรไม่รู้ไม่ต้องไปเลือกนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ image size อีกทีนึงทีที่ 4,000 ครับ และทำเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ต้องทำเหมือนเดิม เรากดอันบนเลยครับ มันจะทำตามขั้นตอนเดิมเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ image size อีก ทีที่ 3,500 ครับ เหมือนเดิมนะครับ image size อีก 3,000 ครับ เหมือนเดิมครับ image size อีก 2,500 ครับ เหมือนเดิมครับ image size อีกทีอันสุดท้ายนะครับ 2,048 นะครับ คือความกว้างสูงสุดที่เฟซบุ๊กยอมรับ แต่ผมจะไม่ทำ แบบเดิมอีกทีแล้วนะครับ ผมจะมาใช้เป็นตัว Smart Sharpen นะครับ ใน Photoshop CC นะครับ ปรับ amount ไว้ที่ 200 นะครับ Radius ที่ 0.2 นะครับ ผมจะเอาคมแบบเลือดสาดบาดนิ้วเลย แล้วก็ radius noise เนี่ยมันคือ 3 ผมตั้งไว้ที่ 30% ค่านี้ผม เอามาจากก็ลองดูเอานะครับ ถ้าไม่ใส่ค่านี้มันภาพมันเหมือนจะคมเกินไปครับ เฉพาะ Photoshop CC มั้งครับ ผมไม่แน่ใจที่มีตัวนี้นะครับโอเค ถ้าไม่มีนะครับ อันครั้งสุดท้าย ที่ทำการเพิ่มความคมชัดให้รูปก็มาที่ Unsharp Mask แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น 0.2 ครับผม โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดอันนี้ ครับ เราก็จะมี action ไว้ใช้แล้วนี่นะครับ รูปที่ได้ เห็นไหมครับ คมเลือดสาดบาดนิ้วเลย กด Ctrl 1 เพื่อ zoom to fit หรือซูม 100% นะครับ กด Ctrl 0 zoom to fit Ctrl 1 ซูม 100% นะครับ โอเค ทีนี้สมมุติ เรา สมมุติมีอีกรูปหนึ่งนะครับ ปึ๊บ สมมุติเราทำรูปไปแล้ว Lightroom นะครับ ทีนี้เรามี action แล้ว นะครับ ดูความละเอียดของรูปก่อนนะครับ รูปนี้ 3,800 ไม่เอาดีกว่า โทษทีนะครับ เอาไปรูปนี้ก็ได้ ผม crop ไปแล้ว ครับ รูปนี้ รูปนี้ 4,900 นะครับ เราก็จะทำการ กดที่ action เนี่ยครับ แล้วก็กด play เนี่ยรูปนี้ โอเค เห็นไหมครับ คมเลือดสาดบาดนิ้วเลยครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ลายน้ำนะครับผม เดี๋ยววิธีการใส่ลายน้ำเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งวิธีการลายน้ำง่ายมากครับผม เอาไปอันนี้แล้วกัน แนวดีกว่ามีแนว เอาอันนี้แล้วกัน ครับก็ลากไปใส่ กด Ctrl T นะครับ กดชิปค้างไว้เพื่อกันการบิดเบี้ยวครับ ถ้าไม่ชิปค้างไว้มันจะเบี้ยวได้อย่างเงี้ยนะครับ กดชิปค้างไว้ โอเค Enter ปรับ opacity ตามความเหมาะสมครับ โอเค โอเค ทีนี้ก็เซฟครับ เซฟธรรมดานะครับ save as แล้วก็อยากเซฟไปไหนก็ นี่นะครับ จะเปลี่ยนเป็น JPEG กันบนนะครับ โอเค เซฟ ผมตั้งค่า อันนี้ไว้อะ ที่ 12 เลยครับ คือ maximum เลย บางคนตั้งแค่ 10 เขาบอกแค่ 10 ก็ชัดแล้วผม 12 เลย เต็ม max โอเค แค่นี้ครับ จบ ครับสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ